สวัสดีสัตหีบ ขับรถผ่านโรงเรียนเก่าแล้วด้วย โรงเรียนชุมพลทหารเรือครับ ปีนี้ปี 67 ครบรอบ 10 ปีพอดีครับ ที่เราเข้าเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือ เราเข้าไปเป็นนักเรียนจ่าปี 57 มาเที่ยวทะเลสัตหีบรอบไหนไม่เคยเหงาเลยครับ มีทั้งพี่มีทั้งเพื่อนอยู่นี่ มาถึงก็ค่ำพอดี พี่บัดดี้มาต้อนรับครับ พี่บัดดี้เราชื่อพี่พานะครับ คนดังรุ่น 56 สมัยตอนเป็นนักเรียนรุ่นน้องที่ติดกันต้องรู้จักแกครับ เป็นรุ่นพี่ที่โหดมาก แดกรุ่นน้องแต่ละทีเป็นล้านยกอะครับ ท่าที่แดกก็จะมีพวกนับนิ้วบ้าง กระโดดกัดหูบ้าง กระบาลล้านบ้าง พอแยกย้ายกับพี่พาเราก็มาหาที่พักครับ เรามาหาที่พักแถวแสมสาร เป็นเกสต์เฮาส์เล็กๆในหมู่บ้านชาวประมง อยู่ติดทะเลเลย มองออกไปหน้าต่างมองเห็นทะเลเลยครับ ที่เรามาเลือกที่พักแถวแสมสาร เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมีแผนไปนั่งเรือข้ามไปเกาะแสมสาร เราก็ไม่เคยไปสักทีหรอกเกาะแสมสาร ปกติเคยไปแต่เกาะล้าน นู่นเปิดหน้าต่างมามองเห็นเกาะเลยครับตอนเช้าๆ เรือข้ามเกาะเที่ยวแรก9โมงเช้ายังพอมีเวลาอยู่ เลยว่าจะลงไปหาเดินเล่น ที่พักที่เรามาพักตั้งแต่เมื่อคืนชื่อบ้านหลงเลเฮาส์นะครับ อยู่ติดทะเลแค่มีถนนกั้น แค่เดินข้าม